สวยสวย
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
อาริโป้เข้าหลัง
ไอ เรนดอร์กดเกินมาแต่ได้อยู่ได้อยู่ทันอยู่ทันอยู่
กูกูตายวะกูโดน
An enemy has been
ริโป้ติดไปแล้วติดไปแล้วติดกำลังจะบอก
ยังไม่ถอยกับเพื่อน
เราเยอะเกินตายถึงนะ
ได้นะกูได้
น่าจะได้ เฮ้ยเช็คสวยเพื่อน
เอ้ยว่าไงวะเพื่อน
อย่างเฟี้ยวเลยหลบหลบนิดนึงด้วย
<laughs> มันเป็นลางบอกเหตุวะมีศูนย์สี่ที่ปืน คือตานี้กูก็อาจจะศูนย์สี่อะไรอย่างเงี้ยวะเพื่อน <laughs> ใช่วะ
เขาเป็นโค้ดนี่เป็นโค้ดไง
My bullets
ไม่กูสู้ไฮยาเตะไม่ได้วะเพื่อนถามจริงเลย กูถามจริงๆเลย
มึงใส่อะไรมาแรมเพจปะล่ะ
เออใส่ลำเพจมา
เออก็ปกติวะ
เฮ้ยเศร้าอ่ะเสียสปินด้วย
มึงก็ใส่ลองลองใส่เวกดิเออตบเป็นลูก
And your weapon takes care of you.
เศร้าอ่ะเออไม่
ในเวทต้นเกมกูลองกูลองเทปมาหลายหลายรอบอะแพ้ตลอด
ช่วยเคลียร์หน่อยครับลิกเตอร์ จะโดนข้าวเนี่ย ช่วยเคลียร์หน่อย
My weapons need as much care as my skin.
จะรีบกลับบ้านไม่เอาเงินด้วย พลาดว่ะไม่น่าไปเทรดเลย
I always get what I want.
เอาวะรอยเตอร์ช็อตโชว์มาแล้ว อุ้ยเกิน
เฮ้ยกูโดนตัน
มีสปินวะ เอเลนดอร์ครึ่งหลอด ไม่ครึ่ง จะโดดมายิงกูด้วยประเด็นเลย
ใจเขาได้
There are many like it, but this one is mine.
เอาอีกแล้วจะโดดมายิงกูอีกแล้วไม่ได้ยิงหรอก ไม่ได้กินผมง่ายๆหรอก
เลือดไม่อยู่
เชี่ยเสียดายวะอยากมีสปินเลย
An enemy has been defeated.
ถอยได้ป่ะเพื่อนถอยได้ป่ะ มันห้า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 เพื่อนเราไม่มา
ยังเก็บ
สวยอยู่
An ally has been defeated.
ออกซ้ายออกซ้ายออกซ้าย
An ally has been defeated.
มาโหเพื่อนเพื่อนมาสายไปหน่อยวะติดเลทไปหน่อย
Ultimate.
เลทเกินไม่น่ามาแล้วด้วยจริง
มันจะไล่มึง
An ally has been defeated.
กูไม่ได้บวก เออไม่ได้ว่ามึงเท่าไหร่
ครับ
Your tower has been destroyed.
แต่อะไร
คืออะไรวะคือไงไม่เข้าใจงง
ไม่ก็ กูจะอยากถอยกันเมื่อกี้ ไอโอเมนมันตัด wave ไงแต่ลิไอ ลิโป้มาเติมไง ถ้ารอ wave หน้าโอเมนก็ได้มาไง
There are many like it,
An enemy has been defeated.
but this one is mine.
ฝากเคลียร์กลางด้วยเดี๋ยวกูรีบดันบนให้ห้านาทีแล้ว โอ้ ไม่มีโลงคู่กายวะ
This weapon is my best friend.
กลางประมาณสามตัวมั้ง
อืม
ไม่น่าจะเดินไปไหนน่าจะน่าจะไปหามึงนะดูสภาพ
น่าจะกูนะ แต่ไม่มีอะไรแล้วข้างบน ชิวๆเคลียร์ละ
เคลียร์ใช่ไหม หาได้เผื่อจะหาสู้ได้
น่าจะพุ่มบน
อืม
I always get what I want.
เรนดอร์ครึ่งหลอด
เพื่อนได้นะได้ได้นะ
อืมอืมอืม
Pursue the enemy, Lorion! Enemies missing is not ready.
สวยสวย
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
อาริโป้เข้าหลัง
ไอ เรนดอร์กดเกินมาแต่ได้อยู่ได้อยู่ทันอยู่ทันอยู่
กูกูตายว่ะกูโดน
Enemy has been
ริโป้ติดไปแล้วติดไปแล้วติดกำลังจะบอก
ยังไม่ถอยกับเพื่อน
เราเยอะเกินตายดิงั้น
ได้นะกูได้
An ally has been defeated.
น่าจะได้ เฮ้ยเชคสวยเพื่อน
เอ้ยว่าไงวะเพื่อน
อย่างเฟี้ยวเลยหลบติดมึงด้วย
<laughs>
ถ้าเมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้มันตามมึงโดนมึงอาจจะซวยได้
Team has destroyed a tower.
โอเคเอาวะ
เอาพลังแฝงโล่มาเปลี่ยนละเปลี่ยนละ
กูว่าโลดีกว่านะ
เออทำไมตอนนี้กูรู้สึกว่าโล่ดีกว่าผีเสื้อแล้ววะ
กูว่าผีเสื้อเมื่อเมื่อก่อนมันเหมือนกับเรียกว่าไงวะบอกไม่
คือถ้ามัน
ถูกอ่ะเมื่อก่อนมันแบบ
Take care of your weapon, and your weapon takes
ว่าผีเสื้อ มันจะเป็นอ่ะตอนนี้ผีเสื้อกูรู้สึกว่า
เออเออใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นแหละ
อีอีฝั่งมันฆ่าเราได้อ่ะ
อืมใช่มันเป็นแบบเนี่ยดูดิ ฮิปโป้เงี้ยโอเมก้าเข้ามาคือผีเสื้อแบบไม่ช่วยอะไรเลย
เออ slow เขานิดนึง
เออ
อาจจะอาจจะเป็นที่ roam ด้วยแหละ roam roam
สโลว์เขานิดนึง ไม่พอ
There are many like
สมัยนี้เป็นตัวที่แบบว่าแบบ slow เขาไปไม่ช่วยอะไรอะวันเดอ
เออ
ร์ แต่มีช่วงหนึ่งมันก็โหดเดี๋ยวผีเสื้อแบบโหดมากเลย
อืมอืมโหดมากคือ ของโกงที่แบบว่าทุกคนต้องมี น่าจะฟรีละ
My weapons make as much king as my skin.
ทำไมกูแทง วะ โอ้โอเมนจับไว้อะ กูน่าจะสาดอันติไป โรไลออนออกไปแล้ว
โอ้โห ใครเข้าไปกลางดงวะน่ะยังเล่นกันอยู่ปะเนี่ย
อุ้ยเชี่ย
นี่ไม่ตายวะ
ไม่ตายสักตัวเลยเพื่อนมันจะตายหมดแล้วเล่นให้หน่อย
ใช่
ไปเล่นดอกข้างหลังทีเดียว ไป
Onslaught.
โอ้ใช่ไม่ได้ไม่ได้
กูปามือไม่ถึงสองสามรอบแล้วไอ้เหี้ย
An ally has been defeated.
แม่งโอ้โหแม่งบวกกันในไฟจนมังกรจะตายเลยว่ะ หาจัด
อะไรวะนะ พลาดอ่ะเมื่อกี้เข้าไม่สวยเลย สวยเพื่อน ดูเลือดเลยไม่เลือด
เกือบตาย ไม่มีดูดเลือดอะดิ มีละ ดูดมังกรดีกว่า
This weapon is my best friend.
เฮียแล้ว เฮียแล้วเพื่อนเล่นดิเล่นดิเพื่อนเล่นเลยเล่นเลย โอ้ แม่งเอ้ยไม่ถึงสักตัวเลย ยิงไม่ถึง กูยิงไม่ถึง
Enemy double kill.
เนี่ยเพื่อน เรารับอยู่
โอ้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 
ใช่ใช่ ทำมาทำมาทำมา
โอ้ ได้อยู่
ยาวเลยยาวเลยเพื่อน
An enemy has been defeated.
เฮ้ยเอาวะ
วิ่งไล่แล้วอะ
มันหนึ่งหนึ่งชนะแล้วอะ น้องโอเมน
ใจเรื่องเหรอวะ
นั่นน่ะดิ
มันตัวมันโหดขนาดเลยวะ
ชนะแบบเลือดเต็มอะว่าไงวะ
Take care of your weapon, and your weapon takes care of you.
น่าต้องสู้ ตอนริโป้ไม่มีอันติป่ะวะ แทบไปไม่ได้เลยนะ
ว่าน่าจะมีนะริโป้เมื่อกี้มันไม่ได้บวกกับใครมาก่อน
ร้ายด้วยเหรอวะเนี่ยแต่ก็ไม่แน่นะเอารองเท้าเกาะอาจจะอาจจะอึด
เออ
พอดี ต้องกันสวยอะต้องกดท่าสองเป๊ะๆแบบว่าหนึ่งสองสามอะโดนพีทัตโทไปเข้าโล่ไปเลยอะไรเงี้ยอาจจะได้อยู่
อืม กูทำล่างนะมันตายก็เกิด
I always get what I want.
Your team has destroyed a tower.
แรงแล้ววะ ถึงช่วงเวลา Capheny แหละ
An enemy has been defeated.
ริโป้ หาย
โอ้มันแครี่เลยวะโอ้โห
An ally has been defeated.
ดันดันยาวเลยได้ไหม
ได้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 
Your team has destroyed a tower.
ว่าแล้วแม่ง ต้องแอบ
There are many like it, but this one is mine.
แค่เดินไปครับ วิ่งไล่แล้วโอเค
An enemy has been defeated.
เกมรับ
<laughs> ยิงนอกป้อมไปแต่ฟันจะ แต่กูโคตรเกลียดลิปโป้กับลิกเตอร์เลยนะเว้ยเวลาเล่น Capheny อะจริง
โฟลิโป้ยังพอไหวเจอเตอร์ไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ย
ๆอืมลิปโป้ลิปโป้อะพอไหวอยู่แต่จริงๆมันก็หนักอะ
ร้องไห้จริงอะ
มันหนักตรงที่แบบดูดเลือด ไม่ขึ้นแล้ว
Take care of your weapon, and your weapon takes
อะเดี๋ยวนี้
อื ม
care of you.
ใจเย็นต้องใจเย็นละ ตอนนี้คืออีกฝั่งไม่มีของละพลิกได้ จะตายแล้วอะเอเลนดอร์
I always get what I want.
มันรอดเฉย โอ้ล็อกชิล โรเลออนนันติแล้ว
เจ็บอยู่ได้ ก็สายนี้ก็ดีนะ
อืมแต่
ยืนได้นานดิ
ได้
<laughs> ไม่ต้องคิดอะไรเยอะโดดเกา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 ไว้
ต้องดูเพื่อนด้วยวะว่า
I know you like it,
เออ
but this one is mine.
ถ้าเพื่อน damage ได้พอนะ
อารมณ์แบบตัวทำเกมวันเดอร์
อืม กูมันทรงไอ้นี่ว่ะมันทรงเซฟิตว่ะตัวเนี้ย
ทำ อืม
คือถ้าเกิดแบบ แต่ก่อน damage ก็คงทำให้ได้แต่ว่า แต่มันก็กูก็มาชงเก่งกว่า
ปล่อยบนนะเพื่อน
ได้
เฮ้ยบนสอง wave พอดีนะ กูไปทำก่อน
My weapons need as much care as my skin.
น่าจะได้ได้ บ้านละสอง wave นี้ สองละเรียบร้อย ทำกลางไว้คนหนึ่งอะ
An enemy has been defeated.
Take care of your weapon, and your weapon takes care of you.
ตรงนั้นแหละเพื่อน
ช่วยกูด้วย
ใช่ใช่
โรดอนน่าติดไปแล้วโรดอนติดไปแล้ว โอ้เชี่ย โอ้โดนลำ โอเคสวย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  จบแล้ว ตายไปตัวหนึ่งว่ะ แต่ถ้าจบได้ก็โอเค ยื้อว่ะมันยื้อว่ะ คีบกลางคีบกลางคีบกลาง
โอ้ ย
โอเคคีบมาละ
ได้ละ
จบไหมเนี่ย <laughs> จบแหละ โอเค เติม Valor ล่วงหน้านะได้ใช้ก่อนเจ็ดวันนะครับแล้วก็น่าจะมีให้เก็บใน Valor แหละ ปกติละ
เออจ้า เจอฟอร์เรนนี่แห้งเลยนะ ไม่แห้งหรอก damage มันเหลืออยู่ เนาะ อย่างเอาครับ
เอาอยู่
Let me show you what I can do.
ใช้โล่แล้วแหละดีละ ผีเสื้อแม่ง ดีแป๊บเดียวอะในเลนมันก็ดีแหละ แต่สำหรับ Capheny ตัวมันก็แบบ
มันรอจังหวะเขาเผลอเข้ามาอยู่แล้วปะวะมันมันไม่ได้ไปวิ่งไล่เขาแล้วกูแผ่นนี้มันวิ่งไล่ใครไม่ได้เลยโดนเขาสวนหมดไอ้เหี้ย
เออ เออ นั่นน่ะดิ จริง
ติดตามผมด้วยนะครับนี่
ฝากติดตามและกด subscribe ผมด้วยนะครับ
เอาจริงเหรอเนี่ย
เอาจริงเอาจริง
ติดตามให้กูด้วย
ฝากติดตามแล้วกด subscribe ด้วยนะ